สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ชาวอ้อยคั้นน้ำหรือว่าชาว เกษตรคนที่รักเกษตรคนที่รักการปลูกอ้อยทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามา ก็ตั้งแต่เช้านะครับเช้าวันนี้ก็เข้ามาที่ ไร่อ้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นอกจากจะมีภารกิจเรื่อง อ่าอ้อยกันแล้วนะครับก็มีภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ ภารกิจ ฝัง น้องแมวนะครับ ให้น้องแมว ไปสู่สวงสวรรค์ไปสู่ภพภูมิที่ดี นี่นะครับก็คือ แมวโดนรถชนนะครับเพื่อนๆตาย ตุยฮะตุย อันนี้ไม่ใช่แมวผมนะครับก็แมวใครก็ไม่รู้ เป็นแมวจรแมวของใครก็ไม่รู้ แต่ว่า นะครับ ผมก็ ก่อนที่จะได้เอาแมวตัวนี้มาจัดการเองนะครับผมก็ได้เห็น อ่า ยังไงอ่ะคนเราเนี่ยก็ บอกไม่ถูกนะครับมีหลายประเภทด้วยกันนะครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่ก่อนจะมาที่นี่ ก็ แมวตัวนี้นะครับก็โดนรถชนนะครับ แล้วมันก็ ตุยอยู่ที่หน้าบ้านของคนนะครับ ตายอยู่หน้าบ้านเลย ส่วนเจ้าของบ้านนะครับ ก็มีอยู่สามสี่คน นะฮะสามสี่คน เขาก็ นั่งดูเฉยๆนะครับก็แมวตายอยู่หน้าบ้านแล้วก็เขาก็นั่งดูเฉยๆก็ไม่มีความรู้สึกอะไรครับ มา คือจริงๆแล้วนะ น่าจะปล่อยให้เน่าอยู่อยู่หน้าบ้านเลยล่ะครับน่าจะปล่อยให้เน่าอยู่หน้าบ้านเลย คือผมว่ามันมันใจดำเกินนะฮะ ก็คือ น่าจะเออหาทางไปฝัง หรือว่า เอา ไปทิ้งที่ตรงไหนที่ว่ามันพ้นพ้นในป่าที่ว่าพ้นผู้คนไปหน่อยอะไรก็ยังดีนะฮะสมมติว่าไม่ได้ฝังคือจริงๆแล้วต้อง ต้องฝัง นะครับ และนี่ชนตายหน้าบ้านตัวเองแท้ๆนะครับก็ ไม่ทำอะไรเลยครับนั่งดูเขาบอกว่าไม่ใช่ภารกิจของตัวเอง อ่านั่งรอให้คนอื่นเผื่อใครคนไหนมี จิตเมตตาอะไรจะพาไปฝังอะไรแบบนี้ครับนั่งรอตัวเองนี่ไม่จัดการเลยไม่จัดการอะไรเลย บอกไม่ถูกนะฮะบุคคลประเภทนี้นี่มีอยู่ด้วย มีอยู่เหมือนกัน ฮะก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยครับก็ เอาใส่รถมา แล้วก็ จะจัดการฝังน้องนะครับ ฝังน้องแต่ก็ ไม่มีที่ฝังมาเนี่ยก็ใกล้ๆกับแปลงอ้อยเนี่ยครับก็เอามาฝังไว้ตรงนี้ก่อน นะฮะ ก็สัตว์ พูดไม่ออกนะฮะ <laughs> ถึงเขาจะเป็นสัตว์นะครับเขาก็รักชีวิตทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ช่วยเขาหน่อย นะฮะ ก็เดี๋ยวก็เอามาฝังกลบกันที่ตรงนี้นะครับฝังกลบกันที่ตรงนี้ เนี่ยขุดหลุมกันหอบเลยตอนนี้หน้าแล้ง ดินมันแข็งมากนะครับ ดินแข็งมากๆอ่ะวันนี้ นอกจากจะดู แมวกันแล้วนะครับ อย่าพูดมากครับสงสารมันนะครับสงสาร น่าสงสารบางทีมันก็ข้ามถนนอะไรมันก็ไม่รู้หรอกครับมันเป็นสัตว์ ก็รถลามันก็เยอะตอนเช้าๆ ก็โดน นะครับเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับก็ เอามาส่งน้องให้ไปเกิดใหม่ไปสู่ภพภูมิที่ดี อ่าวันนี้ก็ จะให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันนิดนึง กับอ้อยนะครับ อ้อยนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็คือ เป็นอ้อยสุพรรณบุรีเจ็ดสิบสองนะครับซึ่งก็ เป็นอ้อยที่ ผมก็ได้ตามหามานานนะครับก็เจอกันเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้เอามาขยายพันธุ์ ไว้ก็ทดสอบ อะไรต่างๆหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีผ่านไปก็ แรกๆก็ไม่ยังไม่ไม่ได้ขยายอะไรนะครับ ก็พอครบหนึ่งปีหลังจากที่ได้ทดสอบ สีน้ำทดสอบอะไรต่างๆรสชาติอะไรต่างๆนะครับถือว่าผ่านแล้วก็ เลยเอา มาขยายไว้นะครับก็ยังขยายได้ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็อายุครบหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ กลบหลุม นะครับเป็นครั้งแรก นะครับที่อ้อยของเรา พออายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเราก็จะกลบเป็นครั้งแรก นะครับ ทำการกลบครั้งแรก นี่นะครับเป็นอ้อยสุพรรณบุรีเจ็ดสิบสองนะครับเพื่อนๆก็บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะครับก็ มันก็ออกมา ไล่หลังกันมาไม่นานกับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับแต่ว่า ก็โดนสุพรรณบุรีห้าสิบกลบชื่อไปหมดนะครับคนก็เลยลืมไป ว่ายังมีอ้อยสุพรรณบุรีเจ็ดสิบสองอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นอ้อยคั้นน้ำ ก็ผมก็ ขยายพันธุ์ไว้ก็ยังได้ไม่มากครับก็ได้แค่ประมาณสิบกว่ากอ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ปลูกไว้ไม่กี่กอแล้วก็มันขึ้นไม่สวยไปอยู่ใต้ร่มไม้อันนี้ก็เปลี่ยนพื้นที่มานะครับเปลี่ยนพื้นที่มาก็ ขยายที่ตรงนี้ เออ อันนี้ต้นนี้เริ่มแตกหน่อมาแล้วนะครับเริ่มแตกหน่อขึ้นมานะครับ ก็ช่วงอายุหนึ่งเดือนนี้ก็อยู่ในช่วง เริ่มแตกหน่อ นะครับ เริ่มแตกหน่อกัน อ่า เนี่ยนะครับก็เริ่ม เริ่มแตกหน่อกันแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยรู้จักสายพันธุ์นี้ ก็คือ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ กับสุพรรณบุรีหนึ่ง อ่าไปเปรียบเทียบกับสุพรรณบุรีหนึ่งเลย ก็คือรูปร่างหน้าตาคือลำของเขาจะกลมเป็นทรงกระบอกเลยนะครับ เหมือนกับสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ แต่ที่ผิดกันก็คือ ที่ตาอ้อยนะครับเพื่อนๆตาอ้อยสุพรรณบุรีเจ็ดสองจะโตมากนะครับ ส่วนสุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ย ตาจะเล็กมากผิดกันที่ตานะครับ ส่วนทรงเป็นทรงกระบอกเหมือนกัน ข้อดีที่ผมปลูกมาที่พิสูจน์มาก็คือก็เป็นอ้อยที่รากฐานดีนะครับ เออไม่ล้มขึ้นตรงไม่ล้ม ลำไม่แตก ผมก็เลยขยายพันธุ์ไว้ นะครับขยายพันธุ์ไว้ นี่นะครับนี่ก็ อ่านี่ก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับอายุหนึ่งเดือนก็ เริ่มแตกหน่อบางกอนะครับ บางกอก็ ก็ยังไม่แตกมา ก็ยังมีแต่ต้นแม่บางกอก็ เริ่มแตกหน่อมาแล้ว นะครับ ก็โตเร็วดีครับรู้สึกหนึ่งเดือนก็โตเร็วดี บางกอที่ดินดีๆหน่อยก็โต บางกอก็ดินไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่อันนี้ก็เริ่มแตกหน่อมาหลายหน่อแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เจริญเติบโตกันแล้วนะครับถือว่าโตเร็วใช้ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับอายุหนึ่งเดือนอายุหนึ่งเดือน สุพรรณบุรีเจ็ดสองครับเพื่อนๆวันนี้ก็ นะฮะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน อ่า นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ย แล้วก็กลบโคนสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนอายุหนึ่งเดือนเนี่ย เราก็ กลบไม่มากครับใส่สักนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลบ นะครับค่อยไว้ให้อายุตอนสองเดือนสามเดือนก็ ค่อยมากลบกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอาละครับเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกัน นะครับ อัปเดตให้ดูกันอ้อยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสำหรับคั้นน้ำก็คือ สุพรรณบุรีเจ็ดสิบสองนะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ